มันสิใจหากันดอก
เลยบ่ทันเราเลย
เขาเป็นลูกสาวเลย
แต่รวมดอกอยู่หันเพราะว่าเขาคอมันหลายที่เขาเฮ็ดแยก ดักแด้เตี๋ย ไม่แซ่บ
แยกประมาณเด้อ ไปอาบน้ำบ่ทันเพิ่น
ไปว่าสิว่าไปดอกเที่ยวของจิตของใจ
เอาไปรถมีรถไป รถทีตะวะ ไป บายหลวงปู่ ผู้มันตายใบชนนั่น
เสียง
อันนั้นแข็ง
ไอ้ น้องนี่ครับ
เราได้
สักวีอะไร
74 ปี
ตั้งไปเบิ่งเขา
ท่วมหลายเนาะ
ไม่ ให้ใหญ่แน่ลงหมดแล้ว
มา
ได้ใส่เขาของวันนี้
บ่
ไม่
พอดี ความสิได้ไปอันร่วมบุญ แต่ว่าข่อยว่าในภูบ่ฟ้าวไปดอกเพิ่นบ่แล้วง่ายดอก บ่ฟ้าวยากดอกซั่นดอก ก็สิไปบ้านเฮานี่ เข้ากับบ้านเพิ่น
ลูกเขา
กะลองกะแหลงเด้ยายไข่มันน่ะ
เราออกกินแต่ อันแกะถ้วยอีแม่ว่ามึงเอาไปเฮ็ดหยัง
เออ
บ่อยากได้แค่กินเอา เอาทิ้งลงอ้วนทิ้งอ้วนทิ้ง มึงบอกมึงนั่นมึงบ่เอา แต่มึงจะเอาไปเฮ็ดหยังเออ ทิ้งรถสัตว์ไปแล้ว ก็คือเนี่ย
เจียเขาผสม เอาไฟก็ว่าเสียงแข็งแข็งใส่มันเมียมัด
แม่เดี๋ยวไป
เฮ็ดมันงามหลายสนุก
คือการ ลงเอาเขามา ก็มาแล้ว
บ้านสาวหลอกแล้วมีให้มาตัว
แม่นน่ะ
เจ้า
เนาะ
เดี๋ยวมันข้างมันข้าง งัดขึ้นเบิด มันแม่นบ่ซั่น
เก็บเขา
ม่อน
แล้วบ่กั้นเขาอีก
ไก่กินเจ้าของ
เก็บ